สวัสดีครับผมพิสิทธิ์กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ด วันนี้ท่านจะได้พบกับ พลเมืองดีวิ่งซะเหนื่อยพอกลับถึงบ้านอาจจะนึกได้ว่าวิ่งทำไมตำรวจน่าจะแบ่งเงินเดือนให้สักครึ่งหนึ่ง
ขอขอบคุณ
ปกติตำรวจจะแถลงว่าจับคนร้ายได้ที่ไหนแต่งานนี้ต้องถามคนร้ายว่าหาตำรวจเจอได้ยังไง
ขอขอบคุณ
จะดีกว่าไหมถ้าสอนอนี้จะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสอนอหัวหมากวนาราม
ขอขอบคุณ
เพชรชุดนี้ขายใครไม่ได้แน่ๆแต่ถ้าขายให้ลิเกชัยยาแล้วก็มีสิทธิ์
ขอขอบคุณ
ถ้าคุณป้าเขาบอกไปว่าที่ใส่เสื้อผ้าเพราะกลัวถ้ำมองอาจจะรอด
ขอขอบคุณ
สงสัยนายคนนี้คงจะไม่เคยได้ยินคำว่าโปรดตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนออกเดินทาง
ขอขอบคุณ
ข่าวดีตำรวจจับโจรได้ง่ายๆข่าวร้ายระเบิดไม่ทำงาน ตำรวจเลยอดได้ลงพักใหม่
ขอขอบคุณ
นึกว่ามีแต่ฟาสต์ฟู้ดที่มีเดลิเวอรี่โจรเดลิเวอรี่ก็มีด้วย
ขอขอบคุณ
ต้องเรียกว่านักลุยตัวจริงลุยน้ำลุยโคลนมาตั้งแต่วิ่งเจอตำรวจถามก็ยังลุยต่อ ตอบไปได้ลายสัก
ขอขอบคุณ
ถ้าโดนกระตุกสร้อยแล้วหาตำรวจไม่เจออย่าตกใจ เพราะบางทีตำรวจอาจจะกำลังเป็นเจ้าทุกข์อยู่
ขอขอบคุณ
งานเนี้ยโจรน่าจะได้ชื่อว่ารอดไปได้ แต่ตำรวจต่างหากที่รอดไม่ได้
ขอขอบคุณ
ถ้าจะจริงอย่างที่เขาว่าการเกิดเป็นคนน่ะยากดูอย่างเด็กคนนี้ลำบากตั้งแต่ยังไม่เกิด
ขอขอบคุณ
คนลุงแกก็ซื่อตำรวจท่านก็ดีถ้าเป็นแบบนี้เจริญ
ขอขอบคุณ
เจ้าของกะละมังกลับมาเห็นคงงงว่า ลืมไปได้ยังไงว่าซักผ้าตอนไหน และเสื้อตัวที่ตากอยู่เนี่ยซื้อมาเมื่อไหร่
ขอขอบคุณ
โชคดีนะที่ของกลางเป็นยาบ้าถ้าของกลางเป็นไม้เถื่อนโดนกลางหัวแบบนี้ตาย
ขอขอบคุณ
ผมว่าความจริงนายตำรวจว่ายน้ำแข็ง แต่ที่ไม่ยอมโดดลงไปช่วยเพราะกลัวว่าชุดใหม่จะเปื้อน
ขอขอบคุณ
ตำรวจเขาฝากบอกกระเทยคนนี้มาว่าที่พี่ได้ดีก็เพราะหนูนั่นแหละ
ขอขอบคุณ
หลังจากออกอากาศแล้วอย่าแปลกใจนะถ้าตำรวจชุดนี้จะถูกฮอลลีวูดติดต่อไปทำเอฟเฟกต์ประกอบหนัง
ขอขอบคุณ
ตำรวจน้องใหม่คนนี้แกคงแหยงไปอีกนานคราวหน้าถ้าจับผู้ร้ายแกคงจะต้องถามว่าเป็นผู้ร้ายจริงปะ
ขอขอบคุณ
น้องคนนี้แกคงราดมาตั้งแต่ตกใจตำรวจแล้วแกเลยเจ็บใจควักออกมาขว้างให้ตำรวจตกใจบ้าง
ขอขอบคุณ
งานนี้คนร้ายเคราะห์ร้ายสองต่อหนึ่งโดนจับเพราะว่าร้อนตัวไปเองสองกินไม่อิ่ม
ขอขอบคุณ
คนอื่นอาจโดนข้อหาเดียวแต่น้องผู้หญิงอาจโดนพ่วงข้อหาร้องเพลงแทงใจตำรวจ ร้องไปได้พกเมียมาด้วยเหรอ
ขอขอบคุณ
จากคดีนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะเพิ่มชื่อกองพิสูจน์หลักฐานเป็นกองพิสูจน์หลักฐานและวิญญาณ
ขอขอบคุณ
ถ้าตำรวจไม่กลับมาคนแถวนั้นคงแปลกใจว่ามักกะรีผลทำไมแก่จัง
ขอขอบคุณ
คดีนี้พิสูจน์ได้ว่ากฎหมายเมืองไทยยังเบาอยู่อย่างน้อยก็เบากว่าผัวเตะ
ขอขอบคุณ
ตำรวจคนที่ร้องว่ายอดมากแกคงประทับใจน่าดูนะ ถ้าคนร้ายพูดต่ออีกหน่อยแกคงกระโดดกอดแน่
ขอขอบคุณ
หมดคดีสำหรับเสาร์นี้พบกันใหม่เสาร์หน้าผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับคดีเด็ด